ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับทั้งทองนรินทร์ตามฝันครับผม มื้อนี้กับวันที่3 กรกฎาคม2566ครับผมนรินทร์ตามฝันสิมาเอาแนวทางตัวเลขของคุณพ่อบุญนะครับผม คุณพ่อบุญเพิ่นก็ได้ทักแหอยู่นะครับผมสารแหอยู่ จักจะไปว่านไสนะครับผมเดี๋ยวเรามาสอบถามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญก่อนนะครับผม คุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับ มื้อนี้นรินทร์ตามฝันเจียวมาแนวทางของคุณพ่อได้นี่ ปล่อยไปครับนี่
ปล่อยออกไปแล้ว
ขอแสดงว่าในนรินทร์ตามฝันนี่ มาเอา ลามูตัวนี้ หมดมัด channel ได้ปล่อยลงคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันกะ สิบมาเอาตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญลงให้ FC ทางช่องนรินทร์ตามฝันคือเก่าครับผม FC เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปของนรินทร์ตามฝันงวดวันที่16 กรกฎาคม2566ครับผม เดี๋ยวให้คุณพ่อบรรทักแหจะเข้านะครับผมเดี๋ยวจักหน่อย
เอา
เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเอา
นั่นมากินตัว ปล่อยออก
แนวทางตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณพ่อบรรทักอีกจักหน่อยนะครับผม
เดี๋ยว
ครับผม คุณพ่อเพิ่นไปเอาแนวทางออกมาให้ แอดแล้วนะครับผมว่าจะมีตัวใดงวดวันที่16นะครับผม เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นกำลังหาจัดแจงนะครับผม หาหนังสือปากกานะครับ เดี๋ยวเอามาให้ FC ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผม เลขของคุณพ่อบุญอย่าพลาดนะครับผมเข้ามา4 งวดติดแล้วนะครับผม แต่เลขของคุณแม่กองเข้ามาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมยังบ่เคยพลาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางของคุณพ่อบุญก่อนนะครับผมก่อนที่ไป หาตามแนวทางของคุณแม่กองนะครับผม ให้เบิ่งแนวทางของคุณพ่อก่อนนะครับผมคุณพ่อก็ได้ถือออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตัวเลขแนวทางวันที่16
นี่
กรกฎาคม2566นะครับผม
วิ่ง4กับ3
ครับคุณพ่อเพิ่นก็ปล่อยต่องวดออกมาแล้วนะครับผมมีตัวใดแน่ครับคุณพ่อ
วิ่ง4กับ3
ให้วิ่ง4กับ3นะครับผม จับคู่เดี๋ยวคุณพ่อ
4 4 0
40 49 48 37 38 39ครับผม บนล่างว่าคุณพ่อ
บนรางเลย
อ๋อให้ออกมาต่องวดเลยนะครับผมมื้อนี้กับวันที่3เองนะครับผม
นี่ให้เน้นตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อคุณพ่อให้เน้น40กับ38ครับผมงวดนี้นะครับ
นี่
แคปหน้าจอไว้ได้ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ งวดนี้ คุณพ่อเพิ่นก็ปล่อยต่องวดออกมาแล้วนะครับผม ให้ FC พิจารณานะครับผม บางครั้งปล่อยก่อนนะครับปล่อยแต่เนิ่นๆแล้ว FC ก็ผ่านไปก็เลยบ่เห็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญนะครับผม งวดนี้ก็คือเก่าแล้วครับผมกับปล่อยต่องวดอีกนะครับผมฝากติดตามด้วยเลขคุณพ่อบุญนะครับผม
จัดหนักเด้นี่
จัดหนักอีกว่าครับ
งวดนี้จัดหนัก
เดี๋ยวถามคุณพ่อกันบ้านี่คุณพ่อจัดหนักนั่นวะ
นี่แหละจัดหนัก
ครับ
สองคู่นี่ละมัน
สองคู่นี่วะ
จัดหนัก
40กับ38นี่ครับ
4038
อ๋อให้เป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับผม
บนล่าง
ให้กลับบ่ครับนี่
ครับโตด้วยเห็นไหมนะ
ครับ ไปกลับนะครับผมกันไว้ โตกลับกับว่าแน่นอนนะครับผมแต่ว่าโตตรงนี่แน่นอนกว่าแต่ว่าให้กลับไว้จักหน่อยนะครับผม เพีย <laughs> บ่กลับตับแตกคือจังตำล่าว่านะครับผมให้กลับไว้นะครับผม ให้เน้นๆไปก็คือ40 48 49ครับผม37 38 39นะครับผมล่างบนไปกลับครับผมเลขบ่หลายโตนะครับผมแค่6ชุดนะครับผม6ชุดกลับกับ12นะครับผม กับพิจารณาไว้นะครับผมงวดนี้เนาะคุณพ่อเพิ่นก็ปล่อยต่องวดออกมาแล้วให้วิ่งติด4ติด3ไว้นะครับงวดนี้บ่เสียเงินนะครับผม ก็ตามที่คุณพ่อได้เขียนให้ปล่อยให้ต่องวดแล้ว ครับผมเบิ่งกันไกลๆนะครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับจองไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมเดี๋ยวเลขสีอันก่อนกันที่ได้เสียดายกันห้องโว้นะครับผมหรือเจ้ามือกลัวนะครับ เห็นว่าย่านเลข
วังหันเห็นว่ามันหาศูนย์นั้นบ่ได้
คุณพ่อนะครับกันไว้ทุกตัวเลยงวดที่แล้ว
เห็นว่าหาศูนย์วังหันมันบ่ได้เต็มยิ้ม
ครับ เอาฟังคุณพ่อด้วยงวดนี่
มันบ่ได้เต็มยิ้มวังหัน 50มันมากันเนี่ยเขาให้50% เลยเอาไว้หน่อยเดียวนึง
ครับ แมน ครับ ครับ นี่แหละครับ
ถ้าสั่นก็จะได้ยิ้มอยู่
ครับ คุณพ่อก็ บอกแล้วว่านี่ถ้าซื้อซ่าก็สิได้เลขกันเดี๋ยวได้เครื่องนะครับผมว่าได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมงวดนี้ก็เลยปล่อยให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหาจับจองหาซื้อไว้คือยัง คุณพ่อบุญกับคุณแม่กองนะครับผม
มาแล้วว่าหันซื้อแตะเนิ่นอยู่แต่ว่ามันก็เต็มก่อน
ครับ อัน05นี่บ่ครับ
40 50 60มันก็เต็มก่อนตั้
ครับ แมนแมนแมนเป็นเลขกันนะครับผม
งมือ
เลขกระแสแห้งมาแห้งนะครับผมทั่วกรุงเทพ เจ้ามือบ่ยอมรับนะครับผม เจ้ามืออันหมดนะครับผมเป็นเลขอันแต่หลักศูนย์จะ01ถึง09นะครับงวดที่แล้ว ล่างบนเจ้ามือบ่รับ
วังหันวันที่17เขากับพอดีเลขออกปุ๊บเขาก็ มาซื้อก่อนแล้ว
ครับ
เจ้าของไปซื้อ 10วันที่18 19มามันก็ พลาดเป้าเลย เขาเอาก่อนน่ะ0
และ
5 50ก็ได้
ครับ มาซื้อที่หลังเขาก็
เออ
บ่รับเนาะครับ ก็เลยบ่ได้
ลาบอยู่เขาให้เครื่องเดียวหนึง
ครับผมเจ้ามือ
50%
ว่าง่ายๆเจ้ามือย่านนะครับ เจ้ามือกลัวนะครับ ผมให้แค่50%นะครับ ผม แต่ว่าคือว่าล่ะคุณพ่อเพิ่นก็มักเพิ่นก็ซื้อไว้ได้เท่าใดก็เอานะครับ ผม ดีก็บ่ได้นะครับ ผมเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมั่นใจว่าตัวนี้50ก็คือ50อีหลีครับ ผม แต่เป็นข้างบนนะครับ
โอ้ย เอามานะ สามงวดสี่งวดซ้อนแล้วเด้อ
ครับ
แต่19มาเนาะ
ครับ เลข
19ก็มาสามก็มา72 72อันนั้นอยู่นี่
ครับ เลขของคุณพ่อบ่เคยหลุดนะครับ ผม สี่งวดห้างวดนี่เนาะครับ ผมเดี๋ยวเรามาลองงวดที่ห้าเลขคุณพ่อเพิ่นก็มั่นใจแล้ว
รถบ่ได้เรียกซุ่มนี่
ครับ
บ่เข้าคู่หนึงก็ต้องเข้าคู่หนึงจนได้คือว่า
ครับ ต้องจับคู่ให้มันถูกกว่าคุณพ่อ
หมอนี่นะจับอยู่ในนี่มันถูกรถนี่
จับให้แล้วอันว่า
จับไปแล้ว มันก็อยู่นี่ละ บ่พลาดพลาดน้อย
ครับ อันนี้
ตามมานี่ว่าท่านได้พลาดจะเทียที่ล่ะ
ครับ
สี่งวดห้างวดมาล่ะ
ครับ
แต่ 19มาเนาะ
ฟั งคุณพ่อเว้าว่าบ่พลาดจักเทียนะครับ ผม
เอาแต่19มาเนาะ
ครับ
ตั้งงวดก่อนนั่นงวดนั้นอิหยังอ่ะ73ครับ ได้ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยล่ะหั่น
ครับ
บนล่างตัวเดียวอ่ะเห็นบ่7 73มัน
ครับ 73 ที่ออกล่างออกบนครับผม
ออกทั้งล่างทั้งบน เออกัน
ก็ได้ทั้งล่าง
ได้ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยหั่น
ครับผม
ซื้อตัวเดียวได้เยี่ยวสองตัว
ครับ นี่แนวทางตัวเลขของคุณพ่อบุญเพิ่นก็ให้เน้นๆออกมาแล้วนะครับ ผม มักก็หาจับจองไว้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ผมก่อนเจ้ามือสิอันหรือจะบ่มีขายนะครับ ผมหรือลอตเตอรี่ก็หมดนะครับ ผม เดี๋ยวบ่มี หาจับจองบ่ได้นะครับ ผมเบิดก่อนนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางอีกเทียนะครับ ผมของคุณพ่อบุญนะครับ ผมเดี๋ยว แอดที่ได้ ทวนให้ฟังอีกนะครับ ผมอธิบายให้ฟังใหม่อีกนะครับ เกิดแอด เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยนะครับ ผม ให้ พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาหาจับจองไว้นะครับ ผมพี่น้อง ถ้ายังสอบเลขของคุณพ่อ บุญนะครับ ผมก็มีตามนี้เลยนะครับ ผม
ว่าท่านได้หลุดจักเทียเด้อท่านนี่มานี่
ครับ คุณพ่อเพิ่นก็ให้วิ่งมาแล้วงวดนี้วันที่16 กรกฎาคม2566นะครับ ผม ให้วิ่งบนกับล่างนะครับ ติด4ติด3ครับผม ส่วนจับคู่ให้แล้วเลขติด4นะครับ ก็มี40 48 49ครับผม เลขวิ่งติด3ก็มี37 38 39ครับผมงวดนี้ก็ให้ FC หรือพ่อแม่พี่น้องพิจารณา ไว้เด้อครับผม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้หาซื้อไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางของคุณพ่อบุญนะครับผมงวดนี้นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็ฝากให้ติดตามเลขคุณพ่อบุญ ครับผมก็มีตามนี้นะครับผม
เขาไปเอาน้ำบักอันนั้นเขาไป
ไปกลับได้นะครับผมเนาะ
หำ
ถ้าชอบ ก็หาซื้อได้นะครับ
เขาซื้อแพงอยู่บานผาน้ำขึ้นละถุง
สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลา
กันซื้อน้ำลูกแม่อาไหมแล้วบ่บอก
ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมหรือ FC นะครับผมขอให้มีโชค
สิได้สี่ตัวนี่ อันนี้สองตัว 45 บาท
มีชัยนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ